โอเคครับทุกคนสวัสดีครับมาอยู่กับผมเกม Alien Hunter นะครับ ต้องค่อยๆปั้นนะทุกคนไปครับห้อง Junior ก่อนครับ เอ้ยไม่ใช่ Junior ดิ Expert เลยครับ Expert Expert ทุน สี่พัน ครับอยู่ห้อง Expert มาครับต้องค่อยๆปั้นเลย สวยครับแตกเอาโอเคสี่สิบนัดขอแตกอีกก็โอเคละ ขอได้หมื่นหนึ่งวันนี้ โอเคครับคุ้มครับโอเคครับคุ้มครับ คุ้มแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ เจ็ดสิบนัดโอเค ไปไหนแล้วเมื่อกี้หมึกเอ้ยยังไม่ได้กดยิงเลย ไอ้เหี้ยรีบจริงๆเลยมึงนี่ โอเคแตก นี่ปลาหมึกมาแล้ว ของหมึกยิงไม่ได้นะปืนนี้โอเคไปแตกนู่นสวยอยู่ โอเคครับบอกแปดพันแล้วมายิงตรงนี้ แตกไหม โอเคแตก ขอคุ้มๆแล้วกัน ขอคุ้มๆแล้วกัน โอเคสวยอยู่ มาครับใส่เอเลี่ยน ฆ่ามันกัน โอเคโอ้โหกว่าจะได้พันสอง คุ้มครับแต่คุ้มครับแต่คุ้มครับ อ่ากระสุนฟรีครับ โอเคสวยครับอ้าวพันหกไปโดนตัวนั้นแตกอีกสวยมาก กระสุนฟรีอีกยี่หกสิบอ่าเราเอาเป็นตรงอื่นก่อนแล้วกันครับเอาตรงที่มันได้ก่อน โอเคสวยครับค่อยๆแวะไป สวยครับ นี่แล้วค่อยอัดเข้าไป อัดเข้าไปครับอัดเข้าไป เอาเหอะ พอพอ พอเลิกล็อกเป้า เฮ้ยเฮียบอกว่าเลิกล็อกเป้าไงสัตว์ไปล็อกหาพ่อมึงไงล่ะ ไอ้เฮียดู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  ไอ้เฮียผมยิงทางอื่นแม่งไปเฮียนั่นเฉยเลย ไม่มาครับเอเลี่ยนตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวใหญ่มันแตกยากมากเลยแม่ง งูแล้วเนี่ย ไม่คุ้มเลย งูเหี้ยเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย หกร้อยมั้ยผมขำไม่ทันแล้ว แฮปรอนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งขยันไปยิงมั่วซั่วเกมเหี้ยนี่ มาตัวเล็กก่อนไป เฮ้ยมาบานเลย สวยครับ เท่าไหร่วะน่ะ สี่ร้อยไม่คุ้มอีก อ่าวิศวะไททันมานะครับ โอ้ตัวนี้ไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันเลยครับตัวนี้หกสิบนัดไปครับใส่วิศวะไททันเลย คุณคิดว่าวิศวะไททันจะมาปะ วันเนี้ย คุณก็ดูเอา คุณก็ดูเอา โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ